ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับนี่ เมื่อคืนเจอฝน หนักเลยครับ นี่ <coughs> ทง ได้เวลาแล้ว <laughs> ทีมงาน
8 โมงแล้วก็ต้องเคารพธงชาติธงชาติจะไม่ขึ้นเลยนะ
<laughs> นี่ครับพี่หนึ่งก็มาแล้ว
ไม่เดี๋ยวหน่วยราชการเขาไม่เห็นเขาปรับเอาเนอะ
<laughs> ทีมงานตื่นหมดแล้วครับ กับข้าวมีอะไรบ้าง
พี่เฮ้ยทำความเป็นอะไรบางแขน
ต้มยำ
<laughs> เทียนเลย
เพราะเดี๋ยวผมจะเริ่มกินข้าวก่อนนะครับ
เสียไว้ช่องโดนโจ๊ก
เมื่อคืนฝนตก รถดำวิ่งยังไม่ได้ครับ ผมต้องลุยงานก่อน ฝนก็จะมาอีกแล้วครับ ดูครับ ท้องฟ้า ไม่เปิดเลย
มีปืนกรอยไทย
ยัง
แล้วเปิดเฟซตัวถ่ายคลิป
บ่
รู้เรื่อง
<laughs> อะไรนะ อะไร ฮะ อะไร <laughs> เจอเราได้อีกแล้วครับ เอาแต่เช้าเลยนะ
พี่กินข้าวก่อนไป
ตื่นมาก้มหัวเลยครับ
มาผมก้มหน้า
หาน้ำกินหน่อยสิ หิวน้ำครับ <coughs> โอ้เราเปิดพัดลมไว้ ปิดก่อน
เอาวังปัดเกลื่อนนะ ปัดเกลื่อนนะ
เอาธงขึ้นดิ เร็ว เอาธงขึ้นก่อน
ธง พี่ช่วย
ทำงานไม่ได้เด้อ ครับ เดี๋ยวเอาธงขึ้นก่อน แผนกอาทงมาแล้ว ได้เวลาแล้วครับ8 โมงแล้ว เร็วเร็วนักเรียนไอ้เรามาเร็ว
นักเรียนนะครับครับ
ประเทศไทยรวมละเนื้อชาติไทย
จบแล้ว
ถึง เป็นประชา รัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล <laughs> เอาชัยโย
โอ้ยยังเงา
เรารับไม่ได้เลย
ครับทีมงานนี้มีแต่สายบันเทิง
ก่อนจะลงงานนะครับ ธงมันติด อันแหละม้วนเลย
เมื่อคืนผมไปแกะกับเสือมา
เสือ
ขาดมาเลยเสื้อผ้า
เสือขาด นี่เอ็มร้อยหน่อย เอ็มร้อยก่อนลุยงาน
แรมประชุมมาเนี่ยเน็บโลบเน็บโยโย่ นะตัวไอ้กันได้เป็นติด ตีไหม
มันลำบากอย่างนี้แหละ
วางแผนอะไรอีกครับ เก่งนะครับ คนที่ไม่ได้ทำอ่ะเก่งมาก <laughs> เก่งกว่าคนทำ
คนทำไม่เก่งคนเก่งไม่ได้ทำ แจ๋ว
อะไรนะ อะไรเอาอีก
คนทำไม่เก่งคนเก่งไม่ได้ทำ
เอ้ยนี่พูดได้ถูกใจครับ ฉันก็นานๆ นี่ครับรถช่างมาแต่เช้าเลย ช่างหนึ่งครับ ตึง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  เอามีการวัดครับเอาไม้ไปวัดอีกแล้วโอ้โห ไม่ได้ขนามือผมหรอก <laughs> โอ้ ข้าวได้น้ำครับงอกเลยครับ นี่ สวยมากเลยฝั่งนู้นเขียว กระจี ขับไมคโครเข้าไปได้ไงวะ
ผมขับออกก็ได้
<laughs>
ก็ทุง เนี่ยมันจะรุ่งใส่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ท้องฟ้า เป็นตะนอนแท้
จะเอารถออกให้ลูกพี่ไป
เสร็จงานนี้ผมว่าจะกลับบ้านสัก2 วันนะครับ
ไม่ เชิญกินเหล้าดีกว่า
พักผ่อนครับ
เอาเช็ครถให้แล้วเมื่อไรจะลงงานนะ
หนูโดนอีกแล้ว <laughs> โดนอีกแล้วโดนไปเรื่อย
บรรยากาศก็ น่ากินเหล้าครับผม ไม่ได้ทำงานเลย
<laughs> ไม่ได้ทำงานนะนั่งกินเหล้า ไอ้ตู้เด็กเพลิงนุตราว เขาทำอะไร ใจละเมอไปถึงเธอ
ตัดไว้ปิดเลย
เปิดอันนี้ให้สวิตช์
อ๋อที่เปิดอย่างนี้ทั้งคืนเลยป่ะ
ไม่
แล้วที่เปิดพัดลมไงจ๊ะ
พัดลม
คู่หูเขาทำอะไรกัน
มันเก๊กนึงแต่อันนี้ไม่ติดหรอก มันก็เปิดได้
เสียได้ไหมล่ะ ได้อยู่กดเลยกดแช่ไว้
ไม่ใช่มันต้องสตาร์ทหรอ
แค่จะไฟขึ้น
เปิดแต่สวิตช์ เปิดแต่สวิตช์ไว้นะ
ใช่ คือต้องดึงขึ้นอย่างนี้
เดี๋ยวมันก็แดงเองแหละ นอกจากที่จำมัน
เดี๋ยว
อ๋อนั่นแหละใช้นั่น แต่ผมมันใช้ไม่ได้หรอก มันเสียแล้วไอ้รูนั่นนะ
ชัวร์
ชั่วน้องปีเหรอล่ะ
ฮะ เอาไปต่อ
สตาร์ทเครื่องแล้วครับ จะทำงานแล้วครับ วันนี้ก็วันที่3ของการทำงาน เสร็จไปลูกหนึ่งนะครับ เหลืออีกลูกหนึ่ง วันนี้ก็ต้องทอยดินนะครับทำคันเดียว เอ้ย เอ้ย เรา
เอ๊ะวัน
เราทำอะไรเนี่ย อุ่นเครื่องเหรอ เราอุ่นเครื่องครับ โอ้โหท่านั่งเขานี่ สุดจัด ธงก็ขึ้น สุดเสาแล้วนะครับ โอ้ควันออกดีนะ เก่าทำอะไร อุ่นเครื่องรถก่อนครับก่อนทำงานอุ่นรอเลย ครับคลิปนี้ก็ทำงานก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีครับ